สวัสดีจ้าทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องผาสุข Family and Fishing จ้า วันนี้เราจะไปตกปลาเห็ดโคนกันนะคะ ที่สัญญากันไว้ที่คลิปที่แล้วอะค่ะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ดูย้อนหลังได้นะคะ คลิปที่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปตกปลาเห็ดโคนกันที่พระสมุทรเจดีย์กันนะจ๊ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาซื้อเหยื่อกุ้งกันก่อนนะจ๊ะ มีกุ้งอะไรบ้าง โอ้โห เขากำลังแกะกันอยู่เลยค่ะนู่นอุ้ยมีปลาอะไรด้วยปลา เอาอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ข้อห้ามคือห้ามซื้อปลาก่อน เดี๋ยวเรามาซื้อเหยื่อกุ้งกันก่อนนะจ๊ะ ที่นี่ไปขายเหยื่อกุ้งค่ะสวัสดีจ้า มีเหยื่อกุ้งไหมคะ
ยังไม่มีกุ้งเลยครับ
ยังไม่มีกุ้งเลยป้า ไม่มี เราก็จอดที่วัด แล้วก็เดินมาตรงสะพานนี่ มาดูเหยื่อกุ้งกันก่อนนะคะ ดูสิ มีหรือเปล่า สวัสดีค่ะ มีเหยื่อกุ้งไหมคะ อ๋อนู่นไง
ขึ้นไปดิ
อ๋อ นี่ไงเหยื่อกุ้ง ขอซื้อเหยื่อกุ้งหน่อยค่ะ โหบานเลย
มาใครจะซื้อมามุมนี้เจ๊มามุมนี้
จ้า <laughs> คนละมุมคนละมุม โอ้บานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่นี่นี่
แต่นี่ไงแต่นี้จ้ะร้อยยี่สิบ
โลร้อยยี่สิบอ่าโลโลโลครึ่งร้อยแปดสิบ
โอ้ยมีกุ้งอันนี้ด้วยจ้า นี่ตัวใหญ่มาก ใครสนใจมาซื้อได้นะคะที่นี่ โอ้โห มีกุ้ง มีปลา มีปูด้วยจ้ะนี่ มีปูม้า ปูทะเล โอ้โห ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราซื้อกุ้งร้อยแปดสิบจ้า โทรหาเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเรือมารับเรา เราก็จะมาลงที่ท่าวัดตรงนี้จ้ะ เบื่อแล้วนะจ๊ะเรือที่จะมารับเรา ไปตกปลาหก หกสิบแปดไร่นะจ๊ะ พี่จ้าเราถึงแล้ว บ้านที่เราจะมาตกกันนะคะ สวัสดีจ้าคุณพี่ <laughs> มาแต่เช้าเลย โอ้ยมีสมุนมารับบานเลยค่ะเนี่ยโอ้โห เราจอดท่าก่อนถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ นี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราขนของขึ้นกันก่อน ป๊าป๊าหย่อนเรือไปแล้ว เดี๋ยวเราก็รอก่อน นี่ค่ะบรรยากาศ บ่อหกสิบแปดไร่นะจ๊ะสามารถเดินไปทั่วเลยนะคะ เดินไปรอบนู่น แต่เราตกใกล้ๆแค่นี้พอ เพราะว่าความขยันเราเยอะ เราจะตกแค่ตรงนี้ มาแล้วจ้าเห็ดโคนปลาตัวแรก นี่ ป๊าป๊าได้ตัวแรกแล้วนะจ๊ะ เอา นี่ แล้วเราก็ลงโฟมนะคะนี่ ลงโฟม มาตกกลางบ่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรมั่งเบี่ยงเหยื่อไปแล้วนะจ๊ะนี่ เหยื่อกุ้งสดนะคะ เป็น วางนอนดิน โอ้ยถั่วถั่ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ปลาอะไรเนี่ย โอ้โห ตามมายันที่ได้แล้วเนี่ย นี่ได้แล้วนะจ๊ะ แหมว่าจะย้ายหมายย้ายหมายก็ได้ทันทีเลยค่ะนี่ แต่ตัวเล็กไปหน่อยนะจ๊ะเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าแกะก่อนโอ้ยแถวนี้สาหร่ายเยอะค่ะ ตกมาได้สาหร่ายบานเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องย้ายหมายแล้วค่ะ สาหร่ายเยอะตกมามีแต่สาหร่ายทั้งนั้นเลย วันนี้เขางมหอยด้วยกันนะคะเนี่ย งมหอยแครงค่ะนู่นนะคะ งมหอยแครงกันค่ะ หรือว่าเราเปลี่ยนตกปลาเป็นงมหอยแครงกันดี วันนี้มีเค้าฝนด้วยนะคะเนี่ยวันนี้ ฝนมามืดเลยค่ะนู่น เราจะโดนไหมเนี่ยฝน นู่นเนี่ยโอ้โหมามืดเลยอะ สงสัยวันนี้จะไม่ใช่วันของเรา แต่ก็ได้ไปหลายตัวแล้วนะคะ บางทีก็ถ่ายไม่ทัน มันกินต้องรีบวัดเลยอะ เดี๋ยวเรารอดูอีกสักพักนึง หลุดโอ้ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยปลาอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้ยรู้สึกอุ้ย กูเรากูเรา โหแล้วสวิงก็อยู่อันนึงอีก เดี๋ยวยึดเป๊ะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป๊ะมาตัดกัน เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เดี๋ยวเราต้องกลับกันแล้วนะคะ นู่นฝนมามืดเลยอะ ลั่นคืนคืนคืนเดี๋ยวเราต้องหนีกลับก่อน นั่นแต่วันนี้เราได้นิดเดียวค่ะ แต่เรายังดียังได้ปลาเห็ดโคนนะคะนี่ นี่ค่ะ ตัวใหญ่นะคะนี่ แต่ได้น้อยเพราะว่าเราตกไปแป๊บเดียวเอง ตกไม่เท่าไหร่ตกไม่กี่ชั่วโมงเองอะ ฝนมา มาอย่างมืด เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันก่อนนะคะวันนี้ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ต้องหนีฝนไปก่อนค่ะ บายบาย ฟันขึ้นขึ้นขึ้นละ เขางมหอยเสร็จแล้วเขาก็เลิกกันพอดีนะคะนี่ ได้มาเยอะเลยค่ะ สองกระสอบ ที่นี่โลเท่าไหร่นะคะเนี่ย
จอยหมดที่แล้วอ่ะ
ร้อยเก้า
อ๋อร้อยเก้าสิบ
โล
มาดูกันตัวใหญ่โอ้โหปลา ตัวเบ้อเร่อเลยแม่ โอ้ยใส่กระเป๋าไปสักห้าตัวได้ไหมคะเนี่ย
ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบตัว
เนี่ยโอ้โหปลา เนี่ย โอ้ตัวใหญ่กว่าเราอีกอะ
โอ้ย
เดี๋ยวใส่กระเป๋าไปห้าตัว
ยังเอาหอยคางเนี่ย
แต่กลมนะคะอ้วนกลมอร่อย
เดี๋ยวเราขอพี่จอยไปห้าตัว
ไอ้นี่
อ้วน
ตัวเบ้อเร่อเลย
เอาเลยเอาเลย
เราได้ปลาน้อยเราขอหอยไปหน่อยนึงโอ้
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะ
แม่ โอ้โห
แสดงว่าตัวใหญ่มันต้องอยู่ลึกลงไปอันเนี้ย
ก็ยังปล่อยไว้นานมันไม่ลึกหรอกมันอยู่ที่หน้าหน้าดินแหละ
อยู่นานมันอยู่นาน
อ๋อ
มันก็มีดินฝังค่ะ
โอ้ โหตัวนี้ใหญ่เว้ยโอ้โหปลา
เลือกตัวใหญ่เลือกตัวใหญ่ให้พี่เขาไป
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่เหรอ
โอ้โห โอ้ยพี่จอยใจดีอ่ะให้ให้หอยแครงอ่ะเนี่ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห
อ่ะไปโดนอีกตัว
โอ้แต่
กินแล้วเดี๋ยวติดใจนะ
แต่อันเนี้ย
กินแล้วติดใจนะ
อันเนี้ย
กินแล้วเดี๋ยวติดใจ
ตัวใหญ่อ่ะอันนี้ร้อย ร้อยเก้าสิบแต่ที่ตรงนู้นน่ะสองร้อยตัวเล็กกว่านี้อีกนะ
สองร้อยฝ่า
สองร้อยฝ่าตามตลาดน่ะ
นี่ขึ้นตะวังมาอย่างนี้นะ
อ่าใช่
ที
ถึงมันสองร้อย่ฝ่า
แต่ผมไม่ถามที่เกาะช้างหลายปีแล้วนะ
โอ้พี่จอยเอาตัวเล็กๆก็ได้ตัวใหญ่ขายไป
ตัวใหญ่มาเขาก็ตีราคาเนี้ยค่ะ
สองร้อยแปดสิบ
อ๋อตีเท่ากันหมด
เกาะช้างอ่ะ
ไม่อันนี้เขาก็เช็คไซส์แล้วว่าประมาณนี้
ไอ้ก็กิน
อ๋อโหขอบคุณค่ะพี่จอย
ค่ะ
โอ้ยนี่พี่จอยใจดีให้หอยแครงเรามาด้วยเดี๋ยวเราไปพร้อมกับเรือหอยเลยนะคะนี่
น้ำจืดอะเนาะ
น้ำจืดสนิท
เดี๋ยวเอาหอยลงก่อนนะคะ
จืดสนิทแต่ก็เลี้ยงกุ้งขาวได้ หอยกุ้งขาวได้
ป๊าป๊าหย่อนมาเลย
กุลาได้มาก่อน ยังอยู่ไหมเนี่ย
ป๊าฝึกไว้เผื่อเราจะมาเบิกบ่อแถวนี้มั่ง <laughs> หย่อนมาเลย
ลงไกลกว่า
ป๊าลงมา
เออจอแจ้งยอดกับอะไรเนี่ย
จ้ะ
พี่จอยกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วเราก็กลับกันก่อน
โอกาสหน้าเจอเลย
<laughs> บ๊ายบาย
ดีฝนมันเยอะ
ใช่ฝนมาพอดีเลยจังหวะ
หอยนางรมนะเนี่ย
เดี๋ยววันหน้ามาเอามะม่วงมาฝากจ้า เราก็มาสรุปผลงานกันนะคะ วันนี้เราก็ได้ปลากุเลาสองตัวปลาเห็ดโคนก็ได้นะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะคลิปนี้กดติดตามต่อนะคะ